Infection! You should have served me.
What brought you here, woman? Your beauty is skin deep. And soon it shall be mine. Turn to a second. Tenderize. A testing a brood. Turn to filth. Crush. Chop.
Such a pathetic.
โอเคครับ ก็สวัสดีผู้เล่นชาว Path of Exile 2 ทุกคนครับ โอเค วันนี้ก็จะมาแนะนำ build สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ก็แนะนำ build นี้เลยนะครับ build Essence Drain นะครับ ก็เป็น build ที่ปล่อย Chaos ออกไปนะครับ แล้วก็ทำให้ monster ลด เลือดลดลงแบบเรื่อยๆนะครับ สกิลนี้ก็เป็นสกิลที่เป็น meta เลยแหละสำหรับตัวเล่นแบบเล่นครั้งแรกเลยก็แนะนำให้เล่นตัวนี้นะ มันเป็นแบบ meta เลยนะครับ ก็มีสกิลนี้ครับ เป็นสกิลที่ทำความเสียหายค่อนข้างจะเยอะ แต่ข้อเสียคือ มันยิงได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีสกิลนี้นะครับContagion นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่จะทำให้debuff ของเราเนี่ยกระจายไปหาตัวอื่นได้นะครับ ก็เอามา combo กันก็กด สกิลนี้ก่อนนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ยิงตัวนี้ไปนะครับ เวลา monster ตายเนี่ยมันก็จะแชร์ damage ให้ตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับ monster ที่มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆครับ แบบนั้นจะเคลียร์ง่ายกว่านะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดู สกิลที่เราจะต้องลิงก์กันนะครับ โอเค ก็ ช่วงแรกนะครับ เราจะได้นี้มานะครับ Uncut Skill Gem นะครับ เราก็เลือก skill นี้ก่อนนะเนี่ยเลือกก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็วิ่ง Act 1ไปเรื่อยๆ สักแป๊บหนึ่งเราก็จะได้Uncut Gem Uncut Skill Gem Level 3 นะครับ เราก็เลือก Essence Drain นะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้2 skill นี้เนาะ skill นี้กับ skill นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปถ้าเรามีมันจะชื่อว่าแบบนี้นะครับ Uncut Support Gem นะครับ เห็นไหมชื่อไม่เหมือนกันนะ Uncut Skill Gem กับ Uncut Support Gem นะครับ Uncut Skill Gem ก็คือ skill ที่มัน Active ครับอย่างเงี้ยก็คือ skill ที่มัน Active แล้วก็พวก Support Gem ก็คือตรงนี้นะครับ จะเป็นพวก Support Gem มันจะทำให้เราทำให้ skill หลักของเราเนี่ย มีสถานะเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยได้ตัว Uncut Support Gem มานะครับ ก็แนะนำให้ใส่Chain ไปนะครับ Chain ก็จะมีหลายขั้นอีกนะครับ เป็น patch ใหม่นะมันจะมีหลายขั้น ก็ใส่ขั้นแรกไปก่อนก็ได้ไม่ซีเรียส เราก็กดแบบนี้นะครับสมมติว่าถ้าเราได้Unsupport Gem มาก็คลิกขวาปุ๊บ ก็เลือก ED นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า chain อันนี้ถ้าเราไม่เจอเราก็กดตรงนี้นะครับ เอา recommend ออก แล้วก็พิมพ์ chain ch อย่างนี้เห็นไหมก็เป็น chain level 1อย่างนี้ครับ กดปุ๊บ แล้วก็กดใส่ครับ กดuncut skill gem ปุ๊บ มันก็จะมาใส่ไปที่ Essence Drain ของเราไปนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายความสามารถของ support ก่อนครับ skill chain ก็คือ ถ้าเรายิงใส่ monster เนี่ย จากไอหนึ่งอันเนี่ยเวลามันโดน monster ปุ๊บ มันก็จะหายใช่ไหมมันก็จะชิ่งไปหาตัวอื่นด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ ต่อไปเป็น swift นะครับ swift อันนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าปกติเลือดมันจะลดช้าๆป่ะหนึ่งสองสามอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราใส่ตัวเนี้ย มันก็จะไวขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียคือ debuff ของเรามันก็จะหมดไวขึ้นนั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็น Send Knight นะครับ Send Knight ก็คือง่ายๆเลยก็คือเพิ่ม damage ของเวทของเรานั่นเองครับ ก็คือเพิ่มประมาณ 30%เห็นไหม 30%นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ เราต้องทำให้ mana ของเราเนี่ย 90%นะครับ ก็คือ mana ของเราห้ามต่ำกว่า 90%ถ้าต่ำปุ๊บ skill นี้ก็จะไม่มีความหมายนะครับ ก็เหมือนเราไม่ได้ใส่นั่นเองนะครับ โอเค จริงๆอ่ะช่วงแรกๆมันจะมีแค่ตรงนี้ มีแค่ มีแค่ 3 อันนี้นะครับ อันนี้เริ่มแรกเลยคือแบบไม่มีตัว เพิ่มช่อง socket มันจะมีประมาณนี้นะครับ2 skill ก็ใส่ประมาณนี้นะครับช่วงแรกนะครับ Chain กับ Swift นะครับ แล้วก็ ส่วนไอ Contagion นี่ก็จะใส่เป็นUnleash นะครับArea นะครับ Unleash ก็คือ มันจะสามารถปล่อย skill สองครั้งพร้อมกันได้นะครับ อย่างนี้เห็นปะถ้ามี monster หลาย ๆ ตัวมันก็จะสุ่ม 2 ตัวให้เรานะครับ ประมาณนั้นเขาเรียกว่า Unleash นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ เห็นไหมเลข 2 ก็จะหาย ใส่ปุ๊บ อันนี้มันก็ยัง มาแล้วนะสองก็คือเวลาเราไล่ทีเดียว มันก็จะโดน monster 2ตัวนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น area area ก็คือ เวลามันกระจายก็ให้มันกระจายกว้างขึ้นอะไรประมาณนั้นครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ ถ้ามีรูเพิ่มรูนี่ก็หาจากอันตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเล่นไปนานๆเนี่ยก็จะ drop เองนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ support ของเรามี 3 ช่องเองนะครับ พอมี 3 ช่องเราก็สามารถใส่ support เพิ่มได้ อันนี้ก็แนะนำให้ใส่เป็น Rapid Crushing นะครับ ก็คือทำให้ skill เนี่ยไล่ไวขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปถ้ามีช่องที่ 4 ก็ใส่ตัวนี้ครับ Sense Night เข้าไปนะครับ แล้วก็มีช่องที่ 5 ก็ใส่บวก Chaos Skill เข้าไปครับ บวก level นะครับ ซึ่ง skill Essence น่ะมันเป็น Chaos เห็นปะ โอเค แล้วก็ใส่บวก1ไปทำไมถึงต้องใส่บวก1ก็เพราะว่า ส่วนใหญ่อะพวก spell เนี่ยเห็นปะ spell เนี่ย ความแรงมันขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill นะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น skill นะครับ โอเค อาวุธก็ง่ายๆเลยครับ ก็ใส่บวกบวกเลเวลนะครับ บวกเลเวล Chaos Skill Gem บวกเลเวล All Skill Gem ถ้าเจออะไรพวกเนี้ย ก็จับใส่ให้หมดเลยนะครับ เป็นอาวุธของเรา แล้วก็option เสริมก็เป็นพวก Spell Damage ก็ได้นะครับ หรือว่าจริงๆ ไม่ต้องจำเป็นก็ได้มันเพิ่มนิดนึงไม่เยอะมาก แต่ถ้ามีก็ดีนะครับใส่ Spell Damage ไป อันนี้ก็มี อันนี้ไม่มี Spell Damage อันนี้เป็น Spell Physical Damage นะครับ เป็น spell เกี่ยวกับกายภาพ ซึ่งอันนี้ไม่มีประโยชน์ ผมก็ใช้แค่ตัว บวก 2 ก็พอ ก็คือมีประโยชน์กว่านะฮะ ก็คือเอาง่ายๆคือหา option ที่มันบวก Chaos Skill Gem หรือว่าอันนี้มันจะเป็นบวก all spell ก็คือทุก skill แต่อันนี้ก็คือ all Chaos Spells ก็คือเฉพาะไอ skill ที่เป็น Chaos มันจะบวก 3 ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มี Text Chaos มันก็จะบวก 3 แล้วก็บวก 2 จากอันนี้ก็คือ all spell ก็คือทุก skill ที่เป็น spell จะบวก2เห็นไหมก็จะเป็นบวก 6 แล้วก็บวก 1 จาก support ตรงนี้ ก็คือ 3 บวก 2 ก็เป็น 5 แล้วบวกตัวนี้ 1 ก็เป็นบวก 6 อะไรประมาณนั้นครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สกิลหลักๆ 2 ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นสกิลเอาไว้สำหรับตีตัวถึกๆนะครับ ก็เป็นสกิลคำสาปนะครับ อันนี้คำสาปก็ตัวนี้เลย Despair นะครับถ้ามี Uncut Skill Gem ก็เอามาใส่ได้ ส่วนลิงก์ก็จริงๆจะใส่อะไรก็ได้นะ ไม่ซีเรียสก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ อันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวผู้เล่นใหม่จะงงครับ เอาประมาณนี้นะก่อนนะครับ แล้วก็มี Dark Energy ก็เป็นการเสกโทเทมมาช่วยเราตีกับศัตรูที่มันติด debuff Chaos นะครับ ส่วน Support Gem ข้ามไปก่อนครับ เดี๋ยวผู้เล่นใหม่งง อันนี้ก็ช่วง Act 1มันจะมีให้เราเลือก Spirit Gem ก็ให้เลือกตัวนี้เลยนะครับ Withering Pincer นะครับ ก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage Chaos แรงขึ้นนะครับ ซึ่งมันไม่อธิบายหรอกตัวเนี้ยนะครับ เราต้องอ่านตรงนี้เห็นปะจะทำให้ 5% Increase Chaos Damage Taken 10 รอบ 10 ครั้งก็คือประมาณ 10 เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วงแรกก็ให้เลือกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จริงๆก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะผู้เล่นใหม่ก็อาจจะงงนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะอธิบายเพิ่มแล้วกัน เพราะว่าไกด์นี้สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ ก็จริงๆเอาแค่4สกิลก็พอครับ เดี๋ยวหัวจะระเบิดนะครับ เอาแค่นี้นะครับ นี่นี่นี่โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดู Passive Skill ดีกว่าเนาะ พูดถึงสกิลเราก็ต้องมี Passive ด้วยนะครับ Passive ก็ให้อัพประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเลือก Wish ก็อัพตรงนี้ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งอันนี้มันจะเข้า end game แล้วผมก็เลยรีนะครับ ช่วงแรกก็ประมาณนี้ครับ ไปอย่างนี้งี้งี้ใช่ไหมตรงไปเรื่อยๆ งี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็มาอัพตรงนี้นะครับดูตามเมาส์นะครับนี่อัพตรงนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาตรงเรื่อยๆ แล้วก็มาอัพตรงนี้นะครับอ๋ออย่าลืมไปเลย ตัว stat เนี่ยก็เอา INT เป็นหลักนะครับ ส่วนstrength กับ Dex ก็มันจะมีเห็นปะมันจะมี support เห็นปะมันจะบวกว่าบวก5 Dex ก็คือถ้าเราใส่ support ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Dex นะครับ หรือว่า strength เห็นปะถ้ามันไม่พอก็เปลี่ยนเป็น strength ได้อะไรอย่างงี้ก็อัพให้มันใช้สกิลได้ก็พอพวกเนี้ยไม่จำเป็น ที่เหลือก็เอา INT ให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โอเคตะกี้มาถึงตรงนี้ไหนเอาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Chaos ตัวนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะยังเพิ่งถึงแค่นี้นะครับ ถึง Chaos แล้วก็มา Chaos ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา Chaos ตรงนี้นะครับ หลักๆเลยก็ผู้เล่นใหม่ก็ ไปอัพตรงที่เป็น Chaos ให้หมดเลยไอ้ที่มันเป็นสีม่วงๆแบบเนี้ยอัพให้หมดเลยครับ ดูตามคลิปได้นะ นี่เห็นปะ ขึ้นมาอย่างงี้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 อัพตรงนี้ อัพตรงนี้ อัพตรงนี้นะครับ แล้วก็ อัพตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ถ้าเราเวลแบบเรื่อยๆ เวลเยอะขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม เราอัพพวกนี้หมดละ ก็แนะนำให้อัพพวกที่มันเป็นenergy shield นะครับ อย่างนี้ 40เป็นคิด Platinum Shield นะก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ พวก Energy Shield อัพให้หมดเลยนะครับพวกนี้ นี่ก็ Energy Shield นะครับ ก็เลือกกันไปก็ไม่ซีเรียสจะอัพตรงไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เราลองไปอ่านดูนะ ครับ มันจะมีข้อเสียคือEnergy Shield เห็นปะมันจะมีข้อเสียก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เห็นปะ40 increase energy shield แต่ว่าเราจะโดน 5% damage จะเจาะทะลุ energy shield สมมติว่าเราโดนโจมตี1,000อย่างเงี้ย 50 มันก็จะเข้าเลือดเราอะไรประมาณนี้ครับ 5%ใช่ป่าวะ เออ ถูกละ 50 ก็คือ 100 100ถือว่าเราโดน damage 100 damage แค่ 5 ก็จะเข้าเลือดเราตรงๆเลย จะไม่ทะลุ energy shield นะครับ แต่มันมีวิธีแก้ไขอยู่ครับ วิธีแก้ไขง่ายๆเลยก็คือ นี่ครับ ascendancy ก็คือ class นะครับ ซึ่งแนะนำให้เลือกเป็น Lich นะครับ Lich ก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะ Lich รออันเนี้ยมันจะได้ตอน act 2เราก็ไปลงไอหอคอยนะครับหอคอยก็จะได้ตัวนี้มาก็อัพตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เรา ฟื้นฟู mana ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเริ่มเปลือง mana ครับหลังๆนะครับ แล้วก็จะโดนนี้ด้วยเห็นปะ10% damage จะเจาะทะลุ energy shield ช่วงเนี้ยก็อาจจะเริ่มลำบากละ แต่จะมีตรงนี้นะครับ note ตรงนี้ เลือดของเรา your life cannot change ก็คือเลือดของเราจะไม่เปลี่ยนถ้าเรามี energy shield เช่น สมมติว่าเราโดนพิษโดนอะไร ที่มันทะลุ energy shield อะ เลือดของเราก็จะอยู่เหมือนเดิมเว้ยก็คือโอเค ก็คือเราพยายามเราอย่าให้ energy shield ของเราหมดแล้วกัน ประมาณนั้นหลักๆ ก็จะเป็น layer ป้องกันนะครับ อันนี้คือ layer ป้องกันเอาไว้ป้องกันนะครับ ส่วน damage เราก็ไปเพิ่มตรงนี้นะครับ พวกอาวุธพวกอะไรนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรา มี 3 แต้มเราก็จะมาอัพตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ damage แรงขึ้น 30%เลยทีเดียว 30% more damage จะเสีย energy shield 5%นะครับ เวลาไล่ ก็จะทำให้เราเสี่ยงตายแต่ แลกมากับ damage ที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับ หลักๆ passive tree ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ลองไปอัพกันตามได้นะครับ ก็อัพพวก เห็นเส้นส้มๆแล้วอัพพวกเส้นส้มๆให้หมดก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาอัพพวก energy shield ที่เหลือได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ บิวง่ายๆสำหรับมือใหม่ ถ้างงตรงไหนก็ถามได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ อ๋อ พวกชุดเกราะใช่ไหม ชุดเกราะก็ใส่ที่มันเป็น Energy Shield กับเลือดนะครับ เอา Energy Shield เป็นหลักก่อนครับ แล้วก็มีออฟเลือดด้วยก็ดีนะครับ ทำไมถึงต้องมีออฟเลือดใช่ไหม มันจะมา combo กับหมวกตรงนี้นะครับ หมวกอันนี้มันจะบอกว่า 13%ของเลือดเนี่ย มันจะกลายเป็น Energy Shield ให้เรา ก็คือจะเพิ่ม Maximum Energy Shield ให้เราจากเลือด ยิ่งเรามีเลือดเยอะ Energy Shield เราก็จะเยอะตามนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเค อ๋อ อย่าลืมพวก Resistance ก็พยายามทำให้มันเยอะๆด้วยนะครับ ถ้าเราเจอก็เปลี่ยนก็เอา Energy Shield เอาเลือด แล้วก็เอากันธาตุด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะ ไฟ Lightning Cold อะไรเงี้ย เอาให้มัน 75 ไปเลย ถ้าได้ก็ยิ่งดี แล้วก็มี Chaos ด้วยก็ยิ่งดีครับ ถ้ามีด้วยนะครับ โอเค บิลก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ว่าจะทำแป๊บหนึ่งทำสนานเลย โอเค คิดว่าน่าจะเหมาะกับมือใหม่แหละ คงไม่งงใช่ไหมเนาะไม่งงหรอก ง่ายจะตายนะครับ โอเค bye bye ทุกคน